ครับผมวันนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้จัดไก่ผ่านไฟสายเยียนะครับ ตัวนี้ออกเยียนะครับ เป็นไก่พม่าลำวงนะครับ ขยับตีนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ผ่านไฟบ่อนป่านะครับ ยกสองนะครับ ตัวนี้เป็นไก่แข้งคมครับใช้ตอดีมากครับ ดูหน้าตาครับตัวนี้ ออกเยียสวยมากครับ เป็น เป็นพม่าง่อนนะครับ ตัวนี้กระดูกโครงสร้างดีมากครับรอยสองเกตนะครับ ตัวนี้พร้อมไปทำเนื้อทำถั่วชนปีใหม่ได้เลยนะครับ ผมนะครับ ดูหน้าตาครับ หน้าตาสวยหุ่นดีมากครับตัวนี้ ใครที่หาพม่าลำวงทักมาครับหนีปีกหนีคออาชีพนะครับ ตัวนี้ เปิดปีกเก่งมากนะครับ ผมนี่ครับตอดีครับ ตอชิดก้อยนะครับ เป็นไก่ที่ใช้ตอดีมากครับ ตัวนี้รอยดีไม่เตี้ยไม่สูงนะครับ ตัวนี้ สวยเลยแหละครับนี่ครับ ดูหน้าตาครับ หน้าตาฉลาดมากครับตัวนี้ หน้าตาสวยหงอนสวยนะครับ เป็นเกียรติชนแพงนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ผ่านชมรมบ่อนป่ามาแล้วนะครับ ผมนี่ครับ พิเศษนะครับ ตีตาอาชีพนะครับ ตัวนี้สนใจทักทายมาได้เลยนะครับ ผมเป็นพม่าตีตาอาชีพนะครับนี่ครับ ไม่มีตำหนิร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สายเยียนะครับ ออกเยียนะครับ ตัวนี้สนใจทักทายมาได้เลยนะครับ คมครับ สายต่อดีไอคิวดีขยัน แข้งดีตีโดนนะครับ ผมตัวนี้ นี่ครับดูหน้าตาครับ สวยเลยครับ ตาสวยครับ ตัวนี้เรื่องจิตใจไม่ต้องห่วงครับ เหนียวแน่นครับนี่ครับ เลี้ยงง่ายนะครับ ไม่กลัวคนนะครับ ผม นี่ครับสดมากครับ เลี้ยงทำเนื้อทำตัวไว้สดแล้วครับ พร้อมไปออกกำลังนิดหน่อยชนปีใหม่ก็ได้นะครับ ผมนี่ครับ สวยจัดเลยครับหุ่นดีครับ ออกลำวงครับ ออกชิ่งขยับ เตะ แข้งหน้าทีขยันครับนี่ครับ หน้าตาสวยหงอนสวยนะครับ ตัวนี้นี่ครับ สนใจทักทายมาเลยนะครับ ผมตัวนี้ก็ ขอขอบพระคุณครับ ผมตีเชิงได้ตีมาได้นะครับ ผมนี่ครับ นี่ครับ สนใจทักทายมาครับดูหน้าตาอีกครั้งครับ ครับก็ ขอขอบพระคุณครับผม